สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้พบกับเราอีกเช่นเคย ศูนย์สิวฝ้ามิราเคิลสาขาเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับฮอร์โมนทำให้เกิดสิวและฝ้าได้อย่างไรค่ะ ฮอร์โมนเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เราเป็นได้ทั้งสิวและฝ้านะคะ โดยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะทำให้เป็นสิว แล้วก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนจะทำให้เป็นฝ้าค่ะ ฮอร์โมนดังกล่าวทำให้เป็นสิวและเป็นฝ้าได้อย่างไร วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาแชร์กันนะคะ หนึ่ง ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ เป็นฮอร์โมนเพศชายค่ะ แต่ว่ามีได้ทั้งสองเพศนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็สามารถมีฮอร์โมนชนิดนี้ได้ค่ะ สังเกตง่ายๆก็คือว่าฮอร์โมนตัวนี้นะคะ จะทำให้เรามีขนมีหนวดนั่นเองค่ะ ถ้าร่างกายมีการผลิตฮอร์โมนตัวนี้มากเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลให้ไปกระตุ้นต่อมไขมันนะคะ เมื่อต่อมไขมันผลิตไขมันมากเกินไป แล้วก็ไปรวมตัวกันกับเซลล์ขี้ไคลนะคะ ที่อยู่ในชั้นผิวหนังกำพร้าของเรานะคะ ก็จะทำให้เกิดการอุดตัน แล้วก็เกิดเป็นสิวขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ว่าเมื่อน้องๆเข้าอายุสู่วัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ร่างกายของเราก็จะเริ่มปรับสมดุล และสิวก็จะค่อยๆจางหายไปเองค่ะ และ สอง ฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ซึ่งจะไปกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีเมลานิน ให้สร้างเม็ดสีมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อถูกแสงแดด ซึ่งพบได้มากในกลุ่มสตรีตั้งครรภ์ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบในคนที่รับประทานยาคุมกำเนิดที่มีส่วนผสมของเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนด้วยนะคะ แล้วก็ยังพบในกลุ่มสตรีวัยหมดประจำเดือนค่ะ เนื่องจากว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างทันทีทันใดนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นสิวและฝ้านะคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ เพราะวันนี้เรามีสิ่งดีๆมามอบให้ค่ะ นั่นก็คือเวชสำอางสำหรับแก้ปัญหาสิวฝ้ากระนั่นเองค่ะ เราขอแนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับรักษาสิวนะคะ และส่วนตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับรักษาฝ้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะช่วยในการสิวแล้วก็เชื้อฝ้าเร่งกระบวนการขับแล้วก็ขจัดแล้วก็เสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์ผิวเก่า เราแนะนำให้ใช้ยาทาสิวยาทาฝ้าควบคู่กับโคลนมาร์กหน้านะคะ แล้วก็ใช้สบู่ร่วมด้วยค่ะ หากหากท่านใดสนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด แปด ห้า หนึ่ง เก้า หรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มาสอบถามได้ค่ะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีความสนใจเกี่ยวกับฮอร์โมนที่ทำให้เป็นสิวและเป็นฝ้าค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย